ก็คือผมไปทำงาน
อ๋อครับผม
นี่แหละก็จะมีปัญหา เขาก็ว่าระเบียบแบบนี้ผมก็ว่ามันต้องระเบียบแบบนี้
ครับ
เขา14คน14คนน่ะ
อืม
ไม่เห็นด้วยกับผม
อ๋อครับผม
ผมมาคนเดียวบอกว่าเนี่ยผมอ่านระเบียบราชกิจจามาต้องดำเนินการตามนี้ผมก็อ้างราชกิจจา
อ๋อระเบียบอ่าอ่าอ่า อ่า อ่าครับครับ
ก็ตามนี้แต่เขาอีก14คนนะเขาไม่เห็นด้วยกับผม
อ่า ไม่ยึดตามระเบียบอ่า
มายึดหลักเกณฑ์
อ่าครับผม
แต่เขาก็มีเหตุผลของเขา
อ่าครับ
ผมก็โอ้โห14เราหนึ่งอ่ะ
อ่า
ถ้าคนเถียงกันน่ะ 14คนต่อ1 คนน่ะ
ใช่ใช่เราก็ต้องโดนอยู่แล้วใช่ไหม
ยังไงเราแย่แน่น่ะ
ใช่ใช่ใช่
ผมเอาชนะมาในเหรียญนี้เลยครับเนี่ย
เหรียญนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใส่กระเป๋าแล้วเราไปคนเดียวเฮ้ยเราเป็นยอดขุนพลแล้วกัน
อ๋อครับผม
ผมก็ ห้อยไป2เหรียญใส่กระเป๋าเสื้อไป2 เหรียญ
อ่า ครับ
ก็ไปเจรจากันตั้งแต่บ่ายโมงจน5 โมงเย็นนะครับเจรจากันผมก็นำเสนออะไรของผมไปนะครับไม่ได้เชิงทะเลาะกันนะก็คือเอาเหตุผลมาเอาคุยกันอ่ะ
อ๋อ อ่าครับผม ครับเราใช่ครับใช่
สุดท้าย14คนต้องยอมผม
อ่าเพราะว่าอาจพูดง่ายๆเรานำเสนอด้วยเหตุผลด้วยแล้วก็อาจจะพูดง่ายๆของแบบนี้มองไม่เห็นเนาะหลวงพ่ออาจจะช่วยได้เนาะ
ใช่ใช่ ผมไปผมอุ่นใจเลยผมอะไปคนเดียว
ใช่ พก ใช่พกไปก็คือชนะมารกับยอดขุนพลใช่ไหมใช่
ยอดขุนพลเพราะผมคนเดียวไงไปสู้กับอีก14 คน
ใช่ เราต้องไปสู้รบใช่ไหมฮะแต่จริงๆเรามองกันที่เราคุยกันเรื่องงานเหตุผลเรื่องงานมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเนาะทีนี้แบบว่า
นะครับ ครับ ครับงานอย่างเดียว
แต่นี้มันก็สุดท้ายก็ไหลลื่นและผ่านไปด้วยดีใช่ไหมอ่าแล้วก็อีกเคสหนึ่งที่บอก
ครับ อีกเคสหนึ่งก็คือ